สวัสดีค่ะ ป้อมนะคะ วันนี้ป้อมจะมาแนะนำให้คนเมืองรู้จักการปลูกผักกินเอง ไม่ใช่เรื่องยากนะคะสำหรับคนเมืองที่จะปลูกผัก เดี๋ยวป้อมจะเริ่มขั้นตอนการเพาะกล้าให้ดูว่าทำยังไงถึงจะขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะ เราก็หาตะกร้าลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะจะเป็นตะกร้าขนมจีนก็ได้นะคะ เราก็ลดขยะจากการใช้นะคะ ของเหลือใช้ แล้วก็เอาตะกร้าแบบนี้ก็ได้แล้วก็กรุด้วยหนังสือพิมพ์ ทีนี้ก็กันเอาไว้กันเลอะเทอะสำหรับคนเมืองที่อยู่ในห้องอยู่ในบ้านที่เราไม่อยากให้เลอะเทอะมาก เราก็กรุด้วยหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็ ลองด้วยมะพร้าวสับ แล้วก็ลองเพื่อให้เขาไม่ชุ่มน้ำมากอะค่ะ เมื่อลองพื้นที่ตะกร้าที่เราจะเพาะกล้าด้วยมะพร้าวสับแล้ว เราก็ใช้แกลบดำ นี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านต้นไม้เหมือนกัน เราใช้แกลบดำสัก หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับสักสามส่วน เอาสองอย่างเนี่ยมาร่อนนะคะ ก็เทลงไปใน ตะกร้าเพาะ นะคะ นะคะ แล้วเราก็ รดน้ำ ให้เขาชุ่ม รดให้เขาผ่านลงไปถึงข้างล่างเลยนะคะ แล้ว หาพลาสติกแข็งๆก็ได้ค่ะ หรือว่าไม้บรรทัดอะไรก็ได้นะคะ มาเขาเรียกนำร่อง แต่ไม่ต้องลึกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้หยอดเมล็ดพันธุ์ ที่เราจะ ปลูกนะคะ ตอนวันนี้ป้อมเตรียม เมล็ด สลัด เอาไว้ อันนี้คือกล้าสลัดนะคะแต่แนะนำถ้ามือใหม่เนี่ยอยากจะให้ ปลูกเป็นพวกกวางตุ้งคะน้า อะไรจะง่ายกว่าเพราะเมล็ดเขาใหญ่แล้วก็ไม่แพง เราก็เริ่มจาก คะน้าก่อนเมล็ดเขาจะกลมๆอะค่ะนะคะ อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอม ต้นลำต้นเขาจะใหญ่กว่าคะน้าธรรมดานะคะ ใส่มือนะคะ หรือถ้าไม่ใส่มือ ก็ถ้าใส่มือเนี่ยแล้วเราก็หยิบหยิบแล้วเราก็หยอดลงไปที่ในหลุมนะคะ ใช้มือปิดอย่างนี้นะคะจับจับจีบปิด ร่องเมื่อกี้ก็หายไปละ เรามีวิธีกันเวลารดน้ำไม่ให้เมล็ดกระจายออกมา เราก็จะใช้หนังสือพิมพ์ปิดทับหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า วันเขาก็จะเริ่มโตนะคะ โตขึ้นมา อันนี้สังเกตดูว่าเขาจะเริ่มเริ่มแทงขึ้นมา อันนี้โตโตช้ากว่าเพื่อนนะคะ เราจะต้อง พาเขามาลงในหลุมแบบนี้ก่อนนะคะ แซะข้างๆแล้วก็ ยกยกดินนิดนึงโยงโยงขึ้นมานิดนึงนะคะค่อยๆพยายามจับที่ที่ตัวตัวใบอะค่ะตัวใบนะคะค่อยๆเห็นไหมคะเขาจะมีรากขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็วาง เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะปลูกต้นไหนต้นนี้ไม่สมบูรณ์เราก็ตัดใจทิ้งไป ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยค่ะกดไปที่รากต้องกดไปที่รากนะคะอย่ากดไปที่ลำต้นเพราะถ้ากดที่ลำต้นเนี่ยลำต้นเขาจะหักนะคะแล้วก็ตวัดลง อย่างนี้นะคะต้นเขาจะตั้งขึ้นมาเองเลยค่ะกดไปให้สุดลึกนะคะอย่าอย่าเกร็งอย่าอย่าแรงนะคะนะคะต้นเขาก็จะตั้งขึ้นมาแล้วนะคะนะคะเสร็จแล้ว แล้วก็รดน้ำ ทำตอนเย็นให้พักฟื้นสักคืนหนึ่งพอเช้านะคะที่เขาล้มๆอยู่เนี่ยเขาจะตั้งขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเราย้ายกล้ามาลงหลุมดำแล้วนะคะทิ้งเอาไว้ประมาณสักสองสัปดาห์เขาก็จะออกใบจริงคือใบที่สามที่สี่ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแต่อันนี้เนี่ยจะปล่อยทิ้งไว้ จนโตแล้วพร้อมที่จะลงกระถางปลูกจริงแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการ เอาต้นผักลงกระถางนะคะก็ใช้ มะพร้าวสับ รอง ล่างเพื่อไม่ให้เขา อุ้มน้ำข้างล่างนะคะให้มีการระบายน้ำ หนึ่งส่วนถ้าเป็นกระถางสี่ส่วนแล้วก็ใช้มะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ใช้ดินที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะ รดน้ำ อุปกรณ์สำคัญในการแซะ ต้นผักขึ้นมาคือช้อนใช้ด้ามช้อนนี่นะคะตรงนี้ จิ้มไปที่ ตัวขอบนะคะอย่าจิ้มให้ห่างๆล่างค่ะเดี๋ยวรากกระเทือนนะคะเราก็ยกเขาขึ้นมาเห็นไหมคะรากเขาเต็มเลยค่ะแล้วเราก็เอาช้อนแหวกนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ เอาดินนะคะมาประคองลำต้นที่คอเขานิดนึงเพื่อที่ว่าเวลารดน้ำใบเขาจะได้ไม่ ติดแปะลงไปที่ตัวดินนะคะ เรียบร้อย แล้วก็คลุมด้วยฟางเพื่อ ไม่ให้หน้าดินเขาแห้งเวลาเขาโดนแดดมากนะคะนะคะเรียบร้อย แล้วก็จะได้ ผักสลัด ระยะเวลาของผักสลัดที่เขาจะโตให้เราตัดกินเนี่ยประมาณสี่สิบวันจากนี้ไป แต่ ถ้าเราอยากจะกินเขาแล้วเนี่ย กินเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้อง จะรอให้ครบสี่สิบวันก่อนเราจะกินถ้าเขาโตประมาณสักแค่เนี้ย ถ้าถ้าโตเต็มที่ก็จะแผ่เต็มกระถางถ้าโตมาสักแค่นี้อยากจะกินแล้วเราก็เด็ดใบล่างๆเขากินไปก่อนก็ได้แล้วเราก็ให้ตรงกลางเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีผักกินตลอด ก็ปลูกสักสี่ห้ากระถางริมระเบียงเราก็จะได้ผักเอาไว้กินแล้วค่ะ